ปี 2006 ในเกมที่ยูเวนตุสเจอกับอินเตอร์ ซลาตัน อิบราฮิโมวิช ถูกมาโก มาเตรัซซีอัดเข้าเต็มๆ อันเชลอตติจะเปลี่ยนเขาออก แต่ซลาตันบอกว่าไม่ ผมจะเล่นต่อเพื่อแก้แค้น ทว่าผ่านไปเพียง 2 นาที เขาก็เจ็บเกินกว่าจะฝืน ต้องถูกเปลี่ยนออกจากสนาม แต่ชะตากรรมเล่นตลก ปีเดียวกันนั้นซลาตันย้ายมาอินเตอร์ ต้องกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมกับคนที่เคยทำให้เขาบาดเจ็บ 3 ปีเต็ม พวกเขาลงสนามเคียงบ่าเคียงไหล่คว้าสคูเดโตถึง 3 สมัยติด ปี 2009 ซลาตันย้ายออกไป ก่อนจะกลับมาอิตาลีอีกครั้ง แต่คราวนี้ในเสื้อ AC มิลาน และในดาร์บี้แมตช์ปี 2010 ระหว่างอินเตอร์กับมิลาน มาเตรัซซี่ทำฟาวล์ซลาตันในเขตโทษ เขาลุกขึ้นมายิงไม่พลาด มิลานนำ1-0 ครึ่งหลังจังหวะเข้าปะทะซลาตันกระโดดถีบใส่กลางอกมาเตรัซซี่เต็มแรง จนเขาล้มลงไปกอง และถูกหามส่งโรงพยาบาลทันที สแตนโควิชถามว่านายทำบ้าอะไรของนายซลาตันตอบว่า ฉันรอวันนี้มา 4 ปี หลังเหตุการณ์นั้นมาเตรัซซี่ไม่ติดใจอะไร แถมยังขอบคุณซลาตันที่ช่วยให้อินเตอร์คว้าแชมป์ในช่วงเวลาที่เล่นร่วมกัน เหลือเชื่อไหม แม้จะเล่นร่วมกันตั้ง 3 ปีคว้าแชมป์ด้วยกันมากมาย แต่ซลาตันยังไม่เคยลืมความแค้นนั้นเลย